กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าไอ้แดง ไอ้แดงนี่เป็นคนทำสวนทำไร่ทำนานะ แล้วก็เป็นคนยากจนมาก ไม่มีลูกมีเมียอยู่ตัวคนเดียวมานมนานนะ แล้วก็วันนี้ก็เหมือนกันมันก็จะไปทำไร่ทำนาเหมือนเดิม เหนื่อยวะทำไร่ทำนาเนี่ยทำงานอยู่คนเดียว ลูกเมียก็ไม่มีเงินทองก็ไม่มีไม่รวยสักทีวะ หน้าตาเรานี่ก็รูปหล่อนะ แต่ก็ยังไม่มีเมียสักที เครียดจริงๆทำงานต่อดีกว่า จะได้เสร็จไวๆจะได้กลับบ้าน โอ้ยปวดหลังว่ะ เอ้ยนี่ต้องขุดเข้าไป นี่จู่ๆดินที่มันขุดอยู่มันก็กลายเป็นสีทองขึ้นมานะ แล้วมันก็ถึงกับตกใจ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย สีทองอะไรวะ ดินเป็นสีทองเหรอวะ ข้างในมีอะไรวะ เดี๋ยวต้องขุดดูสักหน่อยวะ มันก็ลงมือขุดอย่างไว แล้วมันก็เจอสิ่งนั้นก็คือไหนั่นเอง ไหอยู่ใต้ดินปะโทที่แท้ก็ไหนี่เอง คิดว่าอะไร ยกขึ้นมาดูดีกว่าวะ ค้นดูที่ข้างในมีอะไรบ้างวะ อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ ตาย ไอ้แดงมันก็ขุดดินต่อ ขุดไปสักพักดินที่มันขุดได้นั้น ขุดออกมานั้น มันกระเด็นเข้าในไห ในโอ่ง ในไหใบนั้น มันก็หยุดขุดแล้วมันก็ยืนเหนื่อยบ่นไปด้วยเฮ้ยเหนื่อยวะทำไงดีวะ แต่ว่ามันหันมาข้างหลังเห็นไหเป็นสีทอง มันถึงก็ตกใจ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย จู่ๆไหเปล่าไม่มีอะไรเลย มันกลายเป็นทองไปได้ไงวะ แปลกวะ หรือว่าดินที่เราขุดไปตกลงไหมันก็เลยกลายเป็นสีทอง ฮ่าฮ่าฮ่างั้นเราก็รวยแล้วดิ เฮ้ย รวยแล้วเว้ย ต้องแบกไหกลับบ้าน เอาไปยังไงดีวะ ถ้าแบกไปแบบนี้นะ ชาวบ้านเห็นแน่นอนเลย ทำไง อ๋อ คิดออกแล้ว ต้องแบบนี้ ถอดเสื้อแล้วก็มาคลุม <laughs> จากนั้นก็กางเกงก็มาคลุมตรงไห <laughs> ส่วนเราก็ต้องไปแบบนี้ อะไรแวบๆวะ เหมือนไอ้แดงมันแบกอะไรมาเลยวะ เออนะ อย่าไปสนใจมันเลยนะ ไอ้แดงมันคนจน มันก็แบกของมั่วมาแล้วนั่นแหละ อย่าไปสนใจมันเลย เหม็นขี้หน้าคนจนวะ <laughs> อ้าว บักแดง มึงแบกอะไรมาวะ คือว่าเราแบกไหปลาร้าน่ะ อ๋อ เอ้า แล้วไหปลาร้ามันทำไมไหใบใหญ่จังเลยวะ อ๋อ คือไห ปลาร้าใช้ปลาวาฬน่ะปลาวาฬ <laughs> ปลาวาฬไหปลาร้าปลาวาฬ สงสัยมันใช้ปลาวาฬตัวอย่างใหญ่เลยมั้งนะมันสงสัยมันจะไปทะเลมาหรือเปล่าวะ มันถึงได้ ใส่ไหเบิ่มเฮิมแบบนั้นนะ <laughs> แล้วเราก็ทำสำเร็จ มาวางไว้บนบ้านก่อน แล้วแกะผ้าออกเอาผ้าออกให้หมด นะตอนนี้เราก็ต้องมานับดูว่าทองเราจะได้เท่าไหร่ไหนก็แกะดูกันโอ้เยอะมาก แบบนี้ต้องเอาไปขายร้านทองซะแล้ว ร้านนี้แหละวะให้ราคาดีอาแปะผมเอาทองมาขายนะครับนี่ทั้งหมดนี้เลยโอ้โห ลือไปเอามาจากไหนเนี่ยทองทั้งนั้นเลยเนี่ยทองแท้ด้วยเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย อาแปะจะให้ในราคาประมาณสัก100 ล้านแล้วกันนะเดี๋ยวอาแปะคิดดีๆดิให้เท่าไหร่200 ล้านละมั้งน่าจะ200 ล้านนะ ว่าให้ขนาดนั้นก็ได้นะเอาไป200 ล้านวันหน้าถ้ามีก็เอามาขายให้ว่าอีกนะโอเค <laughs> ชีวิตกูก็เปลี่ยน <laughs> มีทองใส่ ร่ำรวยเว้ยโอ้โหดูการแต่งตัวของกูเนี่ยของเรา <laughs> เดี๋ยวออกไปโชว์สักหน่อย <laughs> โชว์ความรวยเว้ย <laughs> กูไม่เคยรวยมาก่อน <laughs> ไอ้แดงมึงไปทำอะไรมาวะทองเต็มคอเลยว่ะโอ้โหแต่งตัวหล่อด้วยนะมึงอะอ๋อไม่ได้ทำอะไรหรอกพอดีปั่นสล็อตได้ <laughs> ปั่นสล็อตอ้าวแล้วมึงเล่นเกมอะไรวะถึงได้เยอะขนาดนั้นอ่ะอ๋อตอนนี้เราปั่นเกมวัวเกมวัวเกมวัวให้โชค รวยรวย อะไรวะกูปั่นกูเจ๊งหมดเลยบ้านกูก็ขายรถกูก็ขายเมียกูก็เลิก กูละ เชื่อมึงจริงๆไปก่อนนะ พวกมึงเชื่อเหรอว่ามันปั่นสล็อตได้อะกูว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแหละเดี๋ยวเราต้องแอบไปดูของมันสักหน่อยว่ามันมีอะไรอยู่ในบ้านมันหรือเปล่า ก็ดีนะแบบนั้นอ่ะ
จ้าขอตังค์หน่อยจ้าขอตังค์หน่อย
ให้มา1 ล้านโอ้กูตาย เวลาใส่บาตรมันก็ชอบทำบุญชอบใส่บาตร
<laughs> No, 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 no.
อภิวาท นาเสเลสเนจังโวทาปจายโนโอ้ร้อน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 โอ้ยร้อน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 โอ้ยมาอีกแล้วบาทไอ้นี่มันใส่บาตรหมดหม้อเลย วะเงินจะหมดแล้วเว้ยแบบนี้ต้องเติมหน่อยไปเอาดินมาใส่ไหสักหน่อยเผื่อทองมันจะเกิดขึ้นใส่แค่นี้พอหมดแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาดินมาใส่ใหม่นี่ใส่มันเข้าไปแบบนี้ใส่อีกนี่เฮ้ยมันทำอะไรวะมันเอาดินมาใส่ไหแปลกไอ้นี่ก็ใช่นะที่ลูกพี่มันทำไมเอาดินมาใส่ไหวะมันใส่ทำไมวะ เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะเอาดินมาใส่ไหแล้วกลายเป็นทองเฮ้ยแบบนี้เราต้องขโมยของมันใช่ไหมเราต้องมาขโมยนะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เฮ้ยมันกำลังนอนเว้ยมันหลับแล้วหลับแล้วเดี๋ยวเราย่องไปเลยนะย่องไปเลยนะ เฮ้ยตามมาตามมาตามมาเลยเบาๆเบาๆเฮ้ยพวกแกมาทำอะไรวะมาไหมที่บ้านข้าเนี่ยฮะข้าเห็นนะอ้าวมันนอนละเมอนี่หว่า ตามมาเลยไว้เข้ามาไว้ตามมาย่องเข้ามาย่องเข้ามาย่องเฮ้ยมึงอุ้มไหมึงอุ้มไหดิ ไปผมยอมแล้วครับ <laughs> มันตดมันไม่ได้ยิงปืนเร็วๆอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยเฮ้ยพวกแกไปเอาดินมาพร้อมหรือยังเอาดินมานี่เอามาใส่ไหไว้ <laughs> เดี๋ยวเราจะรวยคราวนี้แหละเว้ย <laughs> เราจะรวยตอนนี้แหละเอาดินใส่ไหเลยเอาดินใส่ไหใส่อย่างนี้เลยใช่ไหมลูกพี่ใส่เลย <laughs> เตรียมตัวรวยนะทุกคนอ้าวกลายเป็นปลาร้าไปเฉยเลย <laughs> ไหปลาร้าโอ้ย ส่วนไหทองคำนั้นก็ไปอยู่กับไอ้แดงเหมือนเดิม